ด้านบนพร้อมไหมคะ อ่าถ้ากองเชียร์พร้อมหรีดพร้อม เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านพบกับการ การอะไรคะ การแข่งขันของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ เอาลุกขึ้นมาคุยกันก่อนค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอนำเสนอ บาดแผลในอดีตที่เป็นแผลเก่าในหัวใจ แผลแห่งรักที่ไม่เคยลืม และมิอาจลืม กับตำนานแห่งความรักที่ถูกกล่าวขานมากที่สุด แผลเก่า
ข้าจะขอรัก ขอรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว
พี่ขวัญ
ข้าขอเลือดข้า เส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
คำที่ขวัญเคยพลอดเคยพรำ ทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเร่าร้องก้องอยู่แววแววเจ้า ว่าขวัญชู เจ้ายังคอย เนียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืน ฝืนใจเจียมเคยลองเลียม เลียบ มาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยพลอดเคยพรำ ทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเร่าร้องก้องอยู่แววแววเจ้า ว่าขวัญชู เจ้ายังคอย
อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบเจ็บจำดังน้ำยอกแปลแปล แสบแสนจะทน โอว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดวนอยากจะรู้ จิตคน จะหมุนกี่หนต่อวัน ย่างเดือนสิบสองฟ้าคลองเจอน้องน้ำหลัง อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง ยังร้องสั่งกัน สิ้นเดือนสิบสองน้ำนองแห้งคลองขอดพลันสิ้นความรักต่อกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม
ปล่อย ปล่อยกู ปล่อยกู ไอ้เรียม ไม่ต้องเข้ามา พี่รักเจ้า ด้วยใจซื่อ แผลเก่าของพี่ คือแผลรัก แผลรอ แต่แผลใหม่นี้ เกิดขึ้นเพราะมึงฉัน ข้าฝากลาพ่อข้าด้วย ถ้าชาติหน้ามีจริง ข้าจะมาบวชทดแทนพระคุณให้ ข้าฝากลาเรียวมันด้วยนะ
นาทีแห่งนี้เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สาบานรักมันขวัญ กับเรียม เอาเสียงคลุย เป็นเสียงเรียกขานต่างสัญญา นัดหมาย
โอเคค่ะ โอเค โอเค อ่า เมื่อกี้ที่จบลงไปแล้วเป็นของคณะมนุษยศาสตร์และสังคม